สาธุ
เรียนเชิญนาคธรรมทายาทตั้งใจกราบหลวงพ่อและคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
คุกเข่าอัตโนมัติ
คุกเข่าอัตโนมัตินะเราก็จะกราบแล้วเราก็ไม่ต้องมากราบเลยนะจะกราบครั้งเดียวพร้อมกันแล้วก็ออกไปเลย กราบ กราบ กราบ
เดี๋ยวให้พี่เลี้ยงนำไปด้วย ต่อไปเบิกหน้า ได้ให้หลวงพ่อได้จิกผม เบิก อ้าวถือไป
คุณพร้อมได้เลย
ถือมาก้มหัวเข้าไปเลยถือดอกบัวเนี่ยแบบเดินประนมมือ อ้าว ยืน
เดินไปเรื่อยๆลูก
ไปยืนยืนยืน ไป อ้าวคนต่อไปยืนไปรอยืนรอ
พนมมือติละบอกบัว
แถวนี้ยืนรอ
มันสิจัดให้บ่หลวงพี่มันบ่มีผม
ทำทาทำทาไป
ไปก่อน เอาไป เอาเนี่ย ไปนั่งพูด
ยังมาใกล้ๆ
ยืนจอตรงนี้นะ
ไป
ตรงนี้
โอ้ สาอ้าว <laughs> ไปไปลูก
มายืนไว้
เข้ามาใกล้ๆสาธุสาธุไปขวาหัน สาธุไป พนมมือมาด้วยมีใบบัวด้วย
มันยังครับจะเข้าตรงกลาง
ไป เรียงคิวเรียงคิวไปเดินไปเรื่อย ไปอย่าแซงคิวกันที่ละลูกอย่าแซงคิวก่อน
หลวงพี่โจ้หลวงพี่โจ้ หลวงพี่โจ้ว่าสองหลวงพี่โจ้
ห่วย ไป
หลวงพี่โจ้ได้ยินไหมครับหลวงพี่โจ้ หลวงพี่โจ้โทรหา
เอาขึ้นมาสองขึ้นมาได้สาม
ทิศทูตนะครับ
ไม่รู้ค่ะ
ฮะ
แล้วเรายิงรวมเลยเนี่ยครับ
หลวงพี่โจ้ได้ยินไหมเนาะ
มาขึ้นมาสองแถวนี่
โทรหาทิศทูตนะครับ
โอ้น พี่ออกไปไปมันมีสอง
สองสอง
โอ้นเอามันคือ
อันนี้
แทรกคิวกัน
ก็ได้กูวะ
มาบ่ถึง ไป
แค่นี้วะหลวงพี่ เขามาเพราะว่าถือดอกบัวถือเสียง
<laughs> ไป
เดี๋ยวยาง
ให้สังเกตว่าเขาเสร็จหรือยังอ่ะ ข้างหลังก็ทยอยไหมทยอยเดินมา ไป ข้างหลังต้องยืนรอไหมอ่ะขยับมายืนรอตรงนี้เลยเนี่ย ยืนรอตรงนี้เลย มาทีละ คนกลางจะตีโน่มาเดี๋ยว ยืนรอตรงศาสตร์นั่นน่ะ
โอ้ย
เอ๊ะหรือว่ายืนต่อแถวเลยป่ะ
เออ
3 3มาติละเขามี3แถว ที่จะมัน ไป เรียงแถวเรียงแถว3แถวไว้แถวนี้แล้วเขาก็จังเข้ามาสังเกตเอา ไป ขยับมาใกล้ๆที่
พนมมือเขามานั่งเวลาเขามาน่ะย่างเขามาพนมมือ
ก้มหัว ไป
เจ็บผมหลาย เออก้มหัว
รอผู้นี้ก่อน
ไปเข้าใจอยู่บ่เวลาบอก
คนนั้นไปก่อนไปมาดิ
บ่ต้องถึงขั้นขาขึ้นบ่ได้ติ
เขามาไกลๆที่ตัดได้บอก ไป
เอาคือบ่ตัด
มือเอาจริงมือนี่ชอบไป ยับมาใกล้ๆ ไป
ถ่ายก่อนที่
ไป เรียงแถวสิลูก
นี่เด้นี่คู่หนึงว่าหันมาเข้ามาสองหนึ่งเนาะ
อ๋อเมื่อกี้มันมา ผิดสเต็ปไป